อนาคตต่อไปทุกคน ใครมาวันนี้ถือว่าเป็นบารมีท่วมท้น ขอให้หลุดพ้นจากบ่วงกรรมบ่วงมารทุกคนนะจ๊ะ กลับจากที่นี่ไปก็ขอให้ บารมีที่เราสะสมมา ก็ให้เป็น บารมี ชีวิตของเราทุกคน ให้พ้นจากวิบากกรรมทั้งหลาย ให้สติปัญญาของเรานั้นจงบังเกิด วันนี้ อาจารย์ตู่หรืออาจารย์สนชัยมา ไม่ได้ทำให้ทุกท่านทุกคน หรือน้องอุ๋งอิ๋งหรือทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงบอสโจ งมงายกับสิ่งที่เราอยากจะได้วันนี้ ขอให้ถือว่าเป็นธรรมดา ทุกสิ่งทุกอย่างจริงๆแล้ว อาจารย์สนชัยก็ ไม่อยากมานะครับ แต่วันนี้ ที่มานี่ก็เพราะเที่ยวที่แล้วก็บอกว่า ถ้าจะมา หรือ ทุกสิ่งอย่างที่กล่าวไว้บนเอาไว้ ถ้าฮันนี่อยากได้องค์พระพิฆเนศปางลีลาก็คือปางนี้ ที่อาจารย์สนชัยได้เคารพนับถือ เพราะว่าเป็นปางศิลปิน ศาสตร์และศิลป์ศิลปินไม่ว่าจะเป็นครูพักรักจำเป็นลิเกหรือเป็นหมอลำ เขาก็จะใช้ปางลีลา